สวัสดีครับ มาดูเทคนิคเล็กๆ น้อยๆที่ช่างไม่เคยบอก เคยสงสัยกันไหมครับ ว่าทุกเช้าช่างสกรีน DTF เขามีพิธีกรรมอะไรกันก่อนจะเริ่มงาน ถ้าขาดพิธีกรรมนี้ไปงานพิมพ์ที่ออกมาอาจจะเป็นแบบนี้เลยครับ สีขาวไม่เต็มและสีขาวออกมาไม่ขาวนวล งานเสียคือทิ้งสถานเดียว และนี่คือคาถาปลุกหมึกขาวครับ เป็นกิจวัตรที่ขาดไม่ได้เลย คือการเขย่าแท้งหมึกขาวเบาๆทุกเช้าก่อนเปิดเครื่อง เพราะเม็ดสีในหมึกขาวมันหนักครับ มันจะนอนก้นง่ายมาก ถ้าเราไม่ปลุกให้มันตื่นก่อน เครื่องก็จะดูดส่วนที่ไม่เข้มข้นไปใช้ พูดง่ายๆก็เหมือนเราชงโอวัลตินนั่นแหละครับ ต้องคนให้เข้ากันก่อน แค่เรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้ก็ช่วยให้งานออกมาสวยเป๊ะ ไม่ต้องมาปวดหัวทีหลังแล้วครับ อยากรู้เทคนิคเล็กน้อยๆที่ช่างไม่เคยบอก กดติดตามไว้นะครับ หรือมีปัญหาเกี่ยวกับเครื่องพิมพ์เล็ก DTF แอล หนึ่งพันแปดร้อย แอล แปดศูนย์ห้าศูนย์ โพสต์ปัญหาที่กลุ่มหรือฝากคำถามไว้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
BKstock เราอยู่เคียงข้างเป็นคุณภาพไม่เน้นแข่งขัน เพื่อนแท้ที่ให้เธอได้สัมผัสสินค้าดีๆ ที่ผ่านการทดสอบมา สี่ปีที่ยาวนาน แต่เรายังยืนหยัดให้เพื่อนมั่นใจไม่มีวันผิดหวัง ไม่ใช่แค่ขายแต่ให้เธอได้ใช้ คุณภาพเต็มเปี่ยมให้ทุกคนได้สัมผัส No คุณภาพเต็มเปี่ยมให้ทุกคนได้สัมผัส